โอเคนะฮะก็พบกันกับ Minecraft กันอีกครั้งหนึ่ง กับอะไรเนาะจำไม่ได้นะช่างหัว อ๋อ แล้วก็จะเข้าไปเล่น โลกของเรานะคะแล้วก็ปรับ สร้างโลกก็แบบเป็นแบบ อันนี้ลูกผมอ่านไม่ออกนะฮะ ชุดชูเรื่องชุดชูเรื่อง มันก็ตั้ง รอกันนะคะช่วงนี้นะครับเรา นั่งเกียร์ไป รอไป โอเคตอนนี้ เรามาเกิดที่ไหนเนี่ย แหลกไหมวะ ไม่แหลกเลยอ่ะโอ้โคตรดีเลย ตอนนี้ผมต้องปรับ ว่าเมาส์มันเร็วเกินไป แต่ก็แหลกอยู่นะฮะวันนี้เราก็จะพามาสร้าง อะไรที่มันง่ายๆนะคะเช่น โกเลมแล้วก็ snowman ต้องการไอ้ ภูมิคิงเลมผมอ่านไม่ออกเลยค่ะผมมันโง่นะคะใช่ผมมันโง่ผมยอมรับ <coughs> ว่าผมโง่นะคะ ไอ้มันมีไหมวะ อาจจะไม่รู้นะคะ 1.1 มีไหม โกเลม เราจะมาสร้างโกเลมกัน โอ้ยเยียด ก็สร้างไม่ได้นะคะที่จริงโกเลมมันสร้างได้แล้ว แล้วก็ snowman อาจจะสร้างไม่ได้โกเลมนะคะจะสร้างได้ ว้ายกระโดดกระโดด อ๋อนี่ไงฮะสร้างได้ จะไปไหนอ่ะ มันจะมีแล้ว น่าเชื่อเลยว่า นี่นะฮะ สโนว์แมนของเรา เพื่อไม่ให้เหล็ก normal โอเคก็ไม่ค่อย ดีกว่า คุณชื่ออะไรอ๋อคุณชื่อคุณไม่มีชื่อนะฮะก็คือคุณไม่มีชื่อนะฮะพอดีคุณไม่มีชื่อ คุณสบายดีไหมฮะ คุณไม่สบายคุณก็ไปตาย เราก็ โอเคนะคะ ที่จริงตอน หรือ 1.2 เพิ่มขึ้นไปนี่แหละค่ะมันตอนมันเดินนะฮะตรงนี้มันก็จะเป็นหิมะตามแต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เบื่อจังเลยเอามันลอย มันหายไปไหน ลอยไม่ได้นะคะเราลอย เราต้องลอยแทน ขณะที่ มีอาการแบบ โอ้ โอ้ยบอกให้ลอยต้องลอย ช่างมันช่างมัน เฮ้ยยา กระโดดขึ้น มีทิวทัศน์ที่สวยงามนะคะ โอ้ โห ดีนะคะ พ่อมีโคกินด้วย เดี๋ยวผมจะให้ซีดนะคะเผื่อ ทุกคนได้ เอาไปเล่นให้ไม่ได้ ก็นี่นะคะซีดลบ76ตรงนี้นะคะตรงนี้ซีด S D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  S E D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  -72 69 36 6 9 9 9อะไรก็ ทัวร์นะคะเผื่อดูทัน ก็เปิดไปก่อน โดดขึ้นดิ จ้า โอ เคอาจจะดูข้อมูลแล้วนะคะ เพราะว่า สีสวยผมว่า กระโดดขึ้น ไม่ได้ วันนี้ผมก็อาจจะเล่นนะมีอะไรทำ มีอะไรทำอัดเล่นๆอย่างนี้นะคะ โอเค เราก็จะมาสอนวิธีปลูกเห็ดกันนะฮะโดยการใช้ แล้วเราก็ใช้ เห็ดเป็นอะไรวะ หรือว่า 1.1 ไม่มี มีไหมวะ เฮ้ย โอ้ย มัสลูมมัสลูมมัสลูม เห็ดห้องเห็ดอะไรไม่รู้นะฮะรูมก็ห้องนะคะ ก็วิธีปลูกเราก็ต้อง วางไอ้ดินนี้นะคะ ปลูกได้นะคะแต่ปลูกในดิน ปลูกได้ เฮ้ยทำไมปลูกในดินได้วะ เห็ดโง่ปลูกในดินได้นะ วังเวงนะคะนึกถึงฮีโร่บายตลอด ตอนนี้เราก็ไม่สวยมาก โอเคเราก็หยิบให้เจ้า โบน บูนะคะ ก็ที่คว้าใส่เห็ดนะคะที่กิน แต่นะคะว่ามันจะมีอะไรด้วยนะคะ ไปดูเลย ที่ยังไงทำไมมันไม่โต อ๋อเนี่ยฮะโตแล้วก็เป็นเห็ด คล้ายๆบ้านนะคะเห็ดใหญ่ พูดทำไมมันแหลกขนาดนี้ก็ ไม่มีอะไรทำแล้ว วันก็มานั่งเล่นเกม โง่ๆไปครับนะฮะ สำหรับวันนี้ก็ ท่าน TOT ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในวันหน้าสำหรับวันนี้ก็ ขอสวัสดีครับ บ๊ายบาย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  นี่นะ คุณพาเพื่อน เขียนให้ลาจริงๆแล้ว บ๊ายบาย